กิจกรรมสืบเสาะอิสระ เรื่อง บังต้นตาล จิ้มน้ำจุ้มปลานิล ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนวัดล่าง บวรวิทยายน 3 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต 1
เรียนลองสังเกตนะว่าในสิ่งที่นักเรียนดูเนี่ยมันมีปลาชนิดใดที่อยู่ใน
ขั้นที่ 1 ตั้งคำถามเกี่ยวกับปรากฏการณ์ธรรมชาติ
ที่สิ่งที่เราดูบ้างนะคะอ่ะเดี๋ยวนักเรียนลองดูค่ะอ่ะ
เอะปลาแต่ละตัวหน้าตาเหมือนกันไหมนะ
นั่นสินั่นสิแต่เราว่าไม่เหมือนกันหรอก
บางตัวมีหนวดด้วยแหละ แล้วปลาแต่ละตัวมีอวัยวะเหมือนคนไหมนะ เดี๋ยวเรา
งั้นเราไปหาคำตอบกันเลย
ไปหาคำตอบกันเล ย
ครูครับครูครับแล้วปลาแต่ละตัวหน้าตาเหมือนกันไหมครับ
ขั้นที่ 2รวบรวมความคิด และข้อสันนิษฐาน
ปลาแต่ละชนิดนะคะจะมีลักษณะที่ไม่เหมือนกันนักเรียนสังเกตไหมบางชนิดมีหนวดใช่ไหมบางชนิดลำตัวยาวนะคะบางชนิดก็มีเกล็ดไม่มีเกล็ดเนี่ยแหละคือความแตกต่างของปลานะคะ
ใช่ครับ ครับ
ปลามีหางมีครีบเพื่อใช้ว่ายน้ำ ว้าวนี่ปลานีโม่เราเคยเห็นในการ์ตูนนี่นา
ขั้นที่ 3 ทดสอบและปฏิบัติการสืบเสาะ ขั้นที่ 4 สังเกตและบรรยาย
พวกเราไปตลาดเจอปลาเยอะแยะเลย
ขั้นที่
แต่บางตัวแม่เราซื้อ
5 บันทึกผลข้อมูล
ปลามาทำอาหารให้เรากินแต่บางตัวเราก็ไม่รู้ปลาชื่ออะไร
ใช่งั้นเราไปวาดรูปปลาที่เห็นในตลาดกันเลย
นี่ปลานิล นี่ปลาดู
อันนี้ปลาหมอ อันนี้ปลาไหล
อันนี้ปลาบึก อันนี้ปลากระพง
อวัยวะของปลาได้แก่
และขั้นที่ 6 อภิปรายผล
ปาก ตาครีบหางตัว
เพื่อนำข้อมูล ไปใช้ประโยชน์
หัว แต่คนเราไม่มีครีบกับหางนะ
แสดงว่า ปลามีอวัยวะก็เหมือนคนแล้วก็ไม่เหมือนคน
เข้าสู่กระบวนการสืบเสาะวัฏจักรที่ 2
ปลาเยอะแยะ
1. ตั้งคำถาม
เยอะแยะขนาดนี้เราจะทำอะไรกินดีกันนะ
ปลาทอดดีไหม ปลานึ่ง
ขั้นที่ 2 รวบรวมความคิดและข้อสันนิษฐาน นักเรียนได้ค้นคว้าหาคำตอบในโลกอินเทอร์เน็ต พบว่าปลาสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย
มันคืออะไรอ่ะ มันกินยังไง กินกับอะไรอ่ะ พี่ก็สงสัยหนูก็สงสัยอ่ะ ทำจากอะไร ทำจากเนื้อปลา เรียกว่าอะไร บ้านผมเรียกว่า สมารอดเด้ง
นี่ไงจิ้มน้ำจิ้มน้ำจุ่มเราไปทำกันเล
เราไปทำกันเลย
ย
งั้นเรามา
งั้นเรามาเริ่มทำจิ้มน้ำจุ้มปลานิลกันเลย
ขั้นที่ 3 ทดสอบและปฏิบัติการสืบเสาะด้วยการลงมือทำ
โดยมีวัตถุดิบดังนี้
ปลาแน่น
กระเทียม พริกไทยดำ น้ำตาล
เกลือผงปรุงรส
แป้งมันสำปะหลัง และน้ำมันพืช ขั้นตอนแรกนำกระเทียม และพริกไทยดำมาตำรวมกันเลย เมื่อตำละเอียดแล้วนำปลาใส่ได้เลย
และใส่เกลือ และผงปรุงรส และน้ำตาลทราย ตำปนกันเลย
ขั้นตอนสุดท้ายใส่แป้งมันสำปะหลังลงไป
และใส่น้ำแข็งเล็กน้อยเพื่อให้เนื้อปลาเนียนยิ่งขึ้น
เมื่อตำให้ละเอียดแล้วนำไปใส่ภาชนะ ปั้นเป็นรูปทรงตามใจชอบได้เลย
แล้วนำไปนึ่ง 15 นาที
หั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมพอดีคำ เสร็จแล้วนำไปทอด ทอดเลย ถอย
ขั้นที่ 4 สังเกตและบรรยายผล เปรียบเทียบในสิ่งที่ตนเองทำ กับสิ่งที่ได้เห็นบนโลกอินเทอร์เน็ต ขั้นที่ 5 บันทึกผล พบว่าสมาราเดงหรือข้าวเกรียบปลานิลสดที่นักเรียนทำนั้นมีลักษณะคล้ายสิ่งที่ปรากฏในวิดีโอและมีลักษณะใกล้เคียงกับของจริงที่ซื้อมา เมื่อรับประทานรสชาติคล้ายข้าวเกรียบปลา เนื้อสัมผัสหนา กรอบ และไม่มีกลิ่นคาว ขั้นที่ 6 อภิปราย จากการสืบเสาะทั้งสองวัฏจักร จึงนำมาเป็นบทสรุปของโครงงานเรื่อง จิ้มน้ำจุ้มปลานิล นักเรียนได้เรียนรู้ลักษณะภายนอกของปลาและการใช้ประโยชน์จากปลา นักเรียนเลือกการใช้ประโยชน์จากปลาโดยการนำไปทำเป็นอาหาร ปลาที่เลือกคือปลานิล เนื่องจากเป็นปลาเศรษฐกิจในอำเภอบางปะกง และราคาไม่แพง จนได้ออกมาเป็นโครงงานที่แปลกใหม่และน่าสนใจ คือเมนูข้าวเกรียบปลานิลที่มีรสชาติที่ดี ผลจากการพัฒนาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ พบว่านักเรียนเกิดทักษะพื้นฐาน 6 ด้าน คือ ทักษะการสังเกต ทักษะการจำแนก ทักษะการคำนวณ ทักษะการสื่อความหมาย ทักษะการลงความคิดเห็น และทักษะการพยากรณ์ และนักเรียนยังเกิดทักษะขั้นสูงอีก 2 ด้าน คือ ทักษะการทดลอง และทักษะการตีความหมายและสรุปผลนั่นเอง
กรอบอร่อย ไม่เกรงใจใคร
ดา อาจิ้มน้ำจุ่มอะ อาจิ้มน้ำจุ่ม อาจิ้มน้ำจุ่มอะ อาจิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มมาจิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มมาจิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มมาจิ้มน้ำจุ่ม